สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยินดีกับรางวัลด้วยนะคะ
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับนี่คือรางวัล The Best Boy Group of the Year นะครับผมประจำปี สองพันยี่สิบห้า ก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณ Guitar Mag Award ด้วยครับ
ใช่ โหวันนี้วันนี้จริงๆเหมือนแบบเราตอนแรกเราคิดว่าเหงื่อจะไม่เหงื่อจะไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยแต่พอได้พอได้เต้นแล้วแบบโอ้เหงื่อออกแต่ว่ารู้สึกว่าวันนี้มีศิลปินหลายคนมากๆแล้วก็เราได้เจอแล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นเหมือนเดิมเลยที่มาใช่
เราก็สนุกมากครับวันนี้คือก่อนที่เราจะขึ้นโชว์เราก็แบบตื่นเต้นเรื่องโชว์อยู่แล้วแต่พอรู้ว่าได้รางวัลก่อนที่จะขึ้นไปโชว์ก็แบบเหมือนรู้สึกว่าแบบต้องเต็มที่ขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขึ้นไปก็ใส่เต็มร้อย
ครับก็จริงๆก็ทำตัวไม่ค่อยถูกครับเพราะว่าก็นัดกันก่อนว่าแบบเอ้ยสรุปถ้าประกาศจะเก๊กหรือว่าจะดีใจดีอะไรอย่างนี้ก็ครับผมแต่ก็ก่อนขึ้นก่อนขึ้นโชว์หรือก่อนรับรางวัลก็แบบว่ามีศิลปพี่ๆศิลปินมากมายก็ได้มาโชว์แล้วก็เราก็ enjoy มากเลยครับผม
ความความเป็นจริงที่ต้องขอบอกเลยว่าเตรียมคำพูดมาพูดเหมือนกันเล็กๆน้อยๆครับผมแต่ว่าก็ขออภัยอย่างแรกเลยคือเสียงเนี่ยหมดไปกับโชว์ก่อนรับรางวัลนะครับผมใช่แต่ว่าท้ายที่สุดก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่อยู่เบื้องหลังเลยแล้วก็รวมถึงแฟนคลับเบื้องหน้าด้วยครับผมที่เป็นแรง support ของเรามาโดยตลอดครับที่ผ่านมาพวกเรารู้สึกว่าเรามีคนคอย support เราเยอะมากๆครับผมแล้วก็ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้เราอยู่แล้ว ซึ่งกลายเป็นว่าพอได้รับรางวัลอีกก็รู้สึกได้เลยว่า อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเครื่องกำลังใจให้กับเราในการทำงานในการเป็นศิลปินต่อไปเรื่อยๆเลยครับผมก็พยายามอยากจะได้ปีนี้แล้วก็ จะทำให้เหมาะสมครับผมใช่แล้วก็รอลุ้นปีหน้าเนาะทุกคนครับ
พี่นัทนะคะ
ครับผมผมก็ดีใจไม่ต่างจากน้องๆหรอกครับผมเพราะว่าเป็นก็เป็นรางวัลแรกที่ผมได้รับจาก Guitar Mag นะครับก็ดีใจมากเลยที่ได้รับ The Best Boy Group of the Year ในปีนี้นะครับผมแล้วก็หวังว่าปีหน้าเราก็จะได้มีโอกาสได้แบบได้ชิงเข้ารางวัลอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วปีนี้ก็ถือว่า
ได้เข้าชิงเข้าชิงอีก
สนุกมากๆเลยสำหรับปีนี้แล้วก็ได้รางวัลไปด้วยก็ต้องขอบคุณกรรมการที่ขอบคุณครับที่เล็งเห็นความสามารถของเรา
ครับผม
พอมีรางวัลการันตีแบบเฮ้ยเราเป็นแบบ Boy Group The Best นะปีที่แล้วมันทำให้ความกดมีความกดดันหรือมีพลังอะไรขึ้นบ้าง
ครับ เอ่อสำหรับผมก็อาจจะมีความกดดันบ้างครับเพราะว่าด้วยชื่อที่เข้าชิงแต่ละชื่อเนี่ยก็คือเป็นเป็นบอยกรุ๊ปตัว top top หมดเลยแหละซึ่งซึ่งแบบว่าเราก็ไม่คิดหรอกครับว่าจะเป็นเราอย่างเงี้ยแต่ว่าก็รู้สึกว่าเป็นเรียกว่าเป็นเป็นแรงขับเคลื่อนแล้วกันให้ T-Pop แบบว่าเป็นที่รู้จักมากขึ้นกัน
คนอื่นนะคะกดดันไหมคะพอมีรางวัลแล้ว ต่อไปคือแบบคนจะคาดหวังแล้วนะ
ก็ ผมว่าถามว่ากดดันไหมก็กดดันครับ แต่ว่าผมคิดว่าเราน่าจะมองเป็นแรงผลักดันมากกว่าว่ายังไงต่อไปข้างหน้าเราต้องพัฒนาให้ได้มากขึ้นเลยเพื่อให้สมกับรางวัลที่ได้มา
ครับก็จริงๆเชื่อว่าทุกผลงานที่เราพยายามจะเอาออกมาก็เราพยายามทำเต็มที่ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับแต่ละผลงานก็ ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นนับต่อจากนี้ของปีนี้เราก็จะทำเต็มที่ครับผมให้สมชื่อที่ได้รางวัลนี้ครับ
ครับก็ถามว่ากดดันไหมมีบ้างครับ แต่ว่าไม่ไม่เท่าความภูมิใจแน่นอนครับผมก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนก็ deserve หมดเลยครับ อย่างที่พี่นัทบอกบนเวทีเลยว่าทางเอ่อตัวรางวัลนี้ก็ เอ่อถึงแม้ว่าจะเป็น LYKN ที่เป็นคนรับไปแต่เราก็อยากจะมอบรางวัลนี้ให้กับผู้เข้าชิงทุกๆคนเลยครับผมเพราะว่าทุกคนก็เรียกว่าเป็นเครื่องช่วยผลักดัน T-Pop ให้ไปได้ไกลอยู่ดีครับผมสำหรับปีนี้ LYKN ก็ จะขอทำหน้าที่เป็นศิลปินต่อไปอย่างดีครับผมไม่ว่าจะเป็นทัวร์ที่ยังเหลืออยู่อย่างเงี้ยครับผมก็จะทำให้เต็มที่รวมถึงผลงานในอนาคตข้างหน้าเหมือนกันครับผมที่กำลังจะมาถึง
ถามว่ากดดันไหมก็กดดันเหมือนกันครับผมแต่ว่าในปีหน้าเราก็จะยังสนุกกับผลงานของพวกเราต่อไปครับเพราะรู้สึกว่าถ้าเกิดเราสนุกกับผลงานที่เราทำเนี่ยมันก็ส่งความสุขไปให้กับคนดูได้เลย
อย่างแบบตอนนี้คือ T-Pop ไทยค่อนข้างที่จะแบบมีแฟนๆจับตามองแล้ววงเราเองก็คือแบบกลายเป็นวงที่คนจับตามองมีรางวัลการันตีอะไรอย่างเงี้ยเออในความรู้สึกของเรา
ก็ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของวงการ T-Pop ที่ทำให้คนรู้จัก T-Pop มากขึ้นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าทุกวงในวงการ T-Pop ครับหรือว่าในทุกๆแบบอุตสาหกรรมดนตรีมันมีแบบมีเสน่ห์ในแบบของเขาหมดเลยครับรู้สึกว่าเราก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ทำให้วงการ T-Pop มันกลมกล่อมมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจแล้วก็สัญญาว่าจะพัฒนาตัวเองเต็มที่จะแบบทำผลงานออกมาอย่างเต็มที่เพื่อให้คนรู้จักวงการ T-Pop มากขึ้นในทางที่ดี
แต่แค่เป็นวงเดียวไทย
จะเข้าปีที่สองแล้ว
ประมาณสองปีครับก็ปีที่สอง
เร็วเหรอ
มากมากเลย
ที่แบบว่า
รู้สึกว่าไว
เออ
รู้สึกว่าปีที่ผ่านมาทำอะไรไปเยอะมากๆไวมากแป๊บเดียวสองปีแล้ว
ใช่
แล้วเป็นสองปีที่แบบมาแรงมากนะ
โอ้
ที่ผ่านมาเพราะว่าไม่ใช่แค่คอนเสิร์ตที่ประเทศไทยคอนเสิร์ตต่างประเทศพอล่าสุดก็คือบัตรตัว
อ่าก็ขอบ
ใช่ขอบคุณ จี เอ็ม ที วี ด้วยที่แบบให้โอกาสเราเยอะมากแบบไป perform ให้แบบคนต่างชาติดูด้วยแล้วก็หลาย ๆ ที่
ใช่ครับเพราะเหมือนพอเราไป Asia Tour เนี่ยก็เหมือนเป็นการพูดว่าเพลงเราเนี่ยเป็นที่รู้จักของเอ่อ inter fan มากขึ้นใช่ก็เวลาตอนแรกเราไปออกก็ก็แอบสงสัยว่าเขาจะร้องได้หรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ร้องเพลงไทยด้วยอะไรก็รู้สึกว่าร้องได้ก็แบบสุดยอดมาก
ใช่
เวลาไปเจอกับแฟนๆที่ต่างต่างประเทศเขาแบบอินกับความแบบของเราแค่ไหน
คือแบบผมบอกเลยว่าแบบสนุกมากๆเลยครับแบบ energy แฟนๆคือดีมากที่แบบไปต่างประเทศล่าสุดก็คือแบบทุกคนแบบร้องแบบดังมากๆจนทะลุแบบ in-ear มากเลยเราแบบ energy ล้นมากๆลงจากเวทีคือแบบเสียงแหบเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเราสนุกเกิน
แต่ว่าที่ก็คือโอเค
จัดเต็มจัดเต็ม
แล้วคงอะคะเต้นบนเวทีแบบ
ครับ
มันขนาดไหนล่ะ
คือ ด้วยความที่ว่าจริงๆเราวงวงเรา operate ในการที่แบบว่าถ้าเราได้ยินแบบหรือว่าได้เห็นแบบว่าคนดู enjoy
อ่า
เราจะยิ่งรู้สึกว่าอยากจะทำขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยมันมันเป็นไปตามธรรมชาติครับแบบยิ่งยิ่งคนดูให้ energy เราเท่าไหร่เราก็ยิ่งส่งกลับไปมากขึ้นอย่างนั้นนะครับมันสนุกมันเลยแบบว่าสนุกมากๆไม่ว่าจะเป็นคอนที่ไทยหรือว่าคอนที่ที่ที่ต่างๆอะไรครับก็ดีใจมากๆที่ได้เจอแฟนๆตลอดเลยครับ
แปลว่าถ้าไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วแฟนๆมาเต็มก็คือพวกเราก็ทายตามกันได้
ครับผม ได้เลยครับ <laughs>
จากจังหวัดไหน
จริงๆเป็นอีกปีที่แบบเขาเรียกอะไรนะเราก็วงกันแบบ บินกันติดปีกยาวๆเลย
ครับผม
ถึงสิ้นปีเลยไหมเนี่ย
เออจริงๆก็เออ plan ในชิโร่จะเหลือประมาณสี่ถึงห้าประเทศก็จริงๆเราก็ plan แบบว่าในการซ้อมตลอดครับว่าจะมีโชว์อะไรใหม่ๆให้ให้เออประเทศต่อไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
แอบกังวลเรื่องงานโชว์ว่าแบบอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มใหม่ใช่ไหม
เออจริงๆก็ในช่วงที่เรากลับมา Asia Tour ในช่วงเออประเทศแรกเป็นจาการ์ตานะครับก็รู้สึกว่าแอบ กดดันเพราะว่าเหมือนเราห่างหายจากเอออลิสที่ไทยมานานเหมือนกันแล้วก็กลับมาซ้อมกันแล้วก็รู้สึกว่าแอบกดดันว่าจะเต้นได้ถูกหรือเปล่าแต่ว่าก็ ผลลัพธ์ผลตอบรับก็คือ feedback จากจาการ์ตาก็ดีมาก
แต่แฟนคลับพวกเธอหนาแน่นเนาะแม้กระทั่งคนไทยก็ยังบินไปญี่ปุ่นไปต่างประเทศไปเจอพวกเธอไปไปให้กำลังใจ
ครับผม
ทุกวันนี้คำคำชมติดตัวของพวกเราก็คือ safe flight นะครับทุกคนอะไรเงี้ยครับผมก็คือเดินทางอย่างปลอดภัยนอนพักกันเยอะๆอะไรเงี้ยครับผมเก็บแรงก็
อ่า
ก็จริงๆครับผมเพราะว่าพวกเรา LYKN เองก็พอได้มีงานเยอะขึ้นขึ้นที่เราก็เป็นห่วงสุขภาพมากๆเหมือนกันครับผมใช่ตัวแฟนคลับเองก็ถ้าพักผ่อนอย่างที่พี่ธงบอกไปเลย ถ้าเกิดเราก็เป็นอีกหนึ่งวงที่ป้าเสียงแฟนคลับอย่างเงี้ยครับผมอันนี้จริง
ครับอาจจะถูกก็ถูก
อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นคอนเซปต์ของคอนเสิร์ตแรกด้วยที่แบบว่า sound check เสียงอะไรอย่างนี้
อ่า
คลื่นความถี่อะไรเงี้ยครับผมเราก็ใช้ตรงนี้เป็นข้ออ้างของการที่แบบให้เขากรี๊ดหาเราเยอะๆอะไรเงี้ยครับผมเราก็ซึมซับตรงนั้นแล้วก็ปล่อยโครมออกไปอ้าวเหงื่อแตก makeup หลุดอย่างเงี้ยครับอันนี้คือว่าเรา success แล้ว
แต่ว่าพอเวลาคุณขึ้นแล้วคุณเต็มเต็มขนาดเนี้ยวันรุ่งขึ้นมันเป็นยังไงเพราะวันต่อไปเป็นไง
ก็
วันต่อไปก็
ล่าสุดล่าสุดที่กลับมาจากสิงคโปร์นะฮะก็คือวันวันรุ่งขึ้นเราได้พักอะไรอย่างงี้แต่คือแบบว่าก็ไม่ได้ลุกจากเตียงเลยฮะผมลุกขึ้นมาแบบเอ้ยไหนๆก็มากลับมาไทยแล้วก็อยากจะไปยิมซะหน่อยอะไรอย่างงี้แต่ก็ว่านอนต่อดีกว่าอะไรอย่างงี้
มีมีแค่ความคิดในหัวแล้วก็หายไปเลย
ใช่ ใช่ อะไรอย่างงี้
บอกว่าวันที่ก่อนตอนเสร็จหลังจากสิงคโปร์นะครับคือไอ้วงก็คือไม่คุยกับผมเลยคือมันหลับตลอดทางแล้วถึงสนามบินก็คือหลับต่อไม่ไม่ได้คุยกันเลย
อ่าใช่ สนุกสนุกมากใส่สุดมาก
save energy กันบ้างเหรอ
แต่คือถ้าสมมติว่านอนบนเครื่องอยู่แล้วมีแบบ like you กรีดอย่างเงี้ยเราเต้นตรงนั้นเลยเราลุกเต้นเลย
หลังจากนี้เขาไม่คิดเธอบนเครื่องนะ
เราเต้นเลยลุกเต้นฉ่ำเลยเพราะเรา sensitive มาก
นะ ไม่ถ้าเขาทำจริงนะ
อ้าวผมก็เต้นจริงเหมือนกัน
เฮ้ยจริงเหรอประกาศตรงนี้เลย
เราก็ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว เพราะผมให้เพื่อนเต้นด้วยอยู่แล้ว
คือเต้นได้ไม่ติด ไม่ติดแต่ว่าเออเราก็สังคมนิดนึง
ไม่ติด อ่า
ไม่จริงๆเราเราอาจจะแบบว่ามีอีเวนท์ที่สวนภูมิบ้างอะไรอย่างเงี้ยอาจ
คนของสังคมอยู่
อ่าอะไรอย่างงี้
จะแบบ
เคยลองไหมเคยอยากลองไหมแบบว่า
ยังฮะ
ไม่เคยคิดถึงเรื่องนั้นเลยครับ
โอ้ย เอางี้นะแค่เครื่องขึ้นแค่เครื่องขึ้นพี่ตุ้ยก็หลับตาปีแล้ว
อ้าว
อยากดูเหมือนกันจะเต้นอะไรอยากดูเหมือนกันครับผม
พูดอะไรไม่ได้ยินเลย
แต่เรียกว่าแบบว่าตอบรับเสียงจากแฟนคลับดีกว่าอะไรอย่างนี้เขาให้ใจเรามาเราเขาอยากจะมาแล้วเขาแบบเขาเสียตังค์เขาเสียอะไรมาหาเราอะไรอย่างนี้เราก็อยากจะให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาในทุกงานที่เขาไปอะไรอย่างนี้ครับ
แต่เมื่อกี้ที่บอกคือว่าปีที่ผ่านมาพวกคุณทำหลายอย่างมากนะมันไม่ใช่แค่การเป็นศิลปินไง
ครับผมใช่
คือมันเยอะเหมือนกันนะงงเหมือนกันนะที่แบบพวกคุณแบบ
เร็วเนาะ
ทำแบบเยอะมากอ่ะ
ครับ
พวกเราก็งงเหมือนกันก็งงแต่ท้ายที่สุดถ้าขอบคุณได้ก็ขอบคุณโอกาสแล้วกันครับโอกาส
ใช่
ขอบคุณทุกอย่างที่แบบว่าให้โอกาสพวกเราไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หรือว่าแบบผลงานการแสดงผลงานดนตรีหรือว่าผลงานอะไรต่างๆที่แบบว่าเป็นโอกาสที่เข้ามาให้พวกเราได้เหมือน
โอกาสที่
challenge ตัวเองอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยซึ่งเราพร้อมรับทุกโอกาสนะครับแล้วก็อยากเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานอะไรต่าง
มองย้อนกลับไปไหมมองย้อนกลับไปเคยมองย้อนกลับไปปีที่แล้วว่าโอ้โหเราทำ
จริงๆเคยนั่งดูอยู่นะครับตารางว่าแบบตารางตารางงานนะนั่งไล่ดู
เราก็เออ
เอ๊ะเราทำอะไรไปบ้างนะ
จริงๆแทบจำไม่ได้เลยครับบางอย่างที่จะทำไปอะไรเงี้ยแบบเราเคยทำด้วยเหรออะไรเงี้ย
เอ๊ะ เอ๊ะงานงานนี้รับเงินยังนะ เงินเข้ายัง
ดีมากเลยโก้
หยอกเล่นครับแต่ก็มองย้อนมองย้อนไปเรื่อยๆเพราะท้ายที่สุดเราก็ พยายามอยากมองจุดที่เราได้เริ่มต้นเราที่ได้รับโอกาสมาเนี้ยครับผมจากวันที่แฟนคลับเรามีอยู่หย่อมนึงวันนี้มีมากเท่าไหร่เราก็อยากจะ appreciate ทุกๆอย่างรอบตัวเนี้ยครับผม
ปีนี้จะเยอะกว่าปีที่แล้วไหมปีนี้จะมีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์อีกไหม
ไปถึงงานใช่ไหมครับงานงานจริง
อย่างแรกแล้วกัน ขอเป็นอย่างแรกเลยงาน
ๆไม่เพราะจริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะคือถามว่าเคยมองย้อนกลับไปไหมเรามองย้อนกลับไปครับว่าคือผมเคยถามพี่ถาว่าช่วงปีที่แล้วเนี่ย งานประมาณนี้ แล้วถ้าปีปีหน้าปีนี้แหละจะงานขนาดไหนเขาบอกเยอะกว่าก็เราก็เลยโอเค
อ่า
เราก็เลยเตรียมตัวสำหรับปีนี้ครับ
ครับผม
ต้องฟิตฟิตขนาดไหน
นี่ฟิตต้องดูคนนี้เลย
ก็เรียก <laughs> นี่
เนี่ยพี่เลือกฝั่งดีมาก
ส่งมาทำไมเนี่ย
เนี่ยเออ
ผมขี้เขินอยู่ไม่เอา
<laughs> ก็เรียกว่าเราต้องให้ความสำคัญกับสุขภาพร่างกายตัวเองมากขึ้นละกันอะไรครับเพราะว่าการพักผ่อนแบบบางบางช่วงอาจจะหนักมากๆเลยแบบว่าได้พักผ่อนน้อยอะไรอย่างนี้ก็กลายเป็นว่าจากเราอาจจะแบบใช้เงินฟุ่มเฟือยบ้างช่วงแรกๆกลายเป็นว่าตอนนี้ก็ต้องมารู้สึกว่าแบบมาบำรุงร่างกายอะไรเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับใช่
ใช่
ไอวิธีการพักผ่อนแทน
ใช่ครับ
ใช่
ฟิตตกฟิตเนสเดินยังไงอะคะ
ครับผมก็เข้าเรื่อยๆครับเข้าเรื่อยๆ
ที่ไหว
เท่าที่ไหวเท่าที่ไหว
เท่าที่ไหว
เท่าที่ไหวเท่าที่ไหว
ไม่แล้วอยู่คนละฝั่งเลยนะ
เอาเท่าที่ไหวเท่าที่มันพอประมาณ
อ่า
เอาเท่าที่ไหว สุดท้ายมาอยู่ที่ใจครับผม
คำถามสุดท้ายแฟนคลับฝากมาคอนเสิร์ตปีนี้จะมีไหมคะ
โอ้โห
ก็ติดตาม
<laughs> ติดตามรอนะ
ไม่เขาเขาจะได้เก็บตังค์หยอดกระปุกไงจะได้ไม่ต้องใช้เงิน
อ่า
ยอดรอเลย
หยอดไว้เลยเนาะ
ครับผม
เพราะจริงๆเราคุยแผนไปแล้วนะครับ
แน่
คุยแผนไปแล้วใช่ครับ
ครับใช่แบบ
เข้ามา
ครับผม
โอ้โห
โอ้โหน่าจะใหญ่เกิน
ไม่เพราะว่าปีที่แล้วก็คือบัตรโซเอาไง
อ่
ครับ
ปีนี้มันก็ต้องใหญ่กว่าเดิมหรือ
า
อ่ะ
เปล่า
ก็
ก็อยู่อยู่ในการพิจารณาแล้วกัน
ใช
ภาวนาครับภาวนาให้แฟนคลับยังของพวกเราหนาแน่นพอที่จะ
่
support พื้นที่ในการจัดงาน
ใช
ใช่ใช่
่
ว่าถ้าแฟนคลับเยอะเราก็พร้อมที่จะจัดที่มันใหญ่กว่าเดิม
ขอ ใหญ่ขึ้น
เราก็จะเต็มที่เพื่อที่จะตกแฟนคลับเข้ามาเรื่อยๆเรื่อย
แต่รับรองแล้วว่าไม่ใช่สนามฟุตบอลแน่นอนที่จะจัดคอนเสิร์ตนะครับขอให้ใหญ่ๆกว่านั้นมากๆเลย
ๆอาจจะเป็นเออสนามบาส
สนามบาส
หรืออาจจะเป็นสนามเด็กเล่น
อ่า
โอ้
อ่า
ไปเรื่อยละ
ชอบนั่นบอล
เอาเป็นว่ารอติดตามอย่างใกล้ชิด
ครับ
อ่ะโอเคค่ะขอบคุณนะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับทุกคน
เฮ้ยกดเหมือนกัน หึ
ทุกคนมีคนเก่งกล้ามอกค่ะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเลี้ยวโต๊ะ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 
อ่ะตอนนี้ค่ะ ก็ต่อนะคะตรงนี้นะโลกมาหนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสามค่ะ
อ่ะมาต้องพี่ก่อนนะลูกนะ
ทำไมเฟียสอะ
สองสาม ครับ
ตรงนี้นะคะ กล้องนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ